ห้า ภาพมีมที่เกมเมอร์จะเข้าใจ part สาม Let's go นิ้วมือ คนทั่วไป นิ้วโป้งชี้กลางนางก้อยก็ธรรมดานี่ ไม่เห็นมีอะไรเลย ในสายตาของเกมเมอร์ W A S D Space Bar Shift Tab อากูแถมให้สันมือแม่งเป็น control ครบสุด หนูและงู สมัยก่อน นี่คือหนูและนี่คืองู ไหนถอดแว่นมองชัดๆสิ ไอ้พวกชี้นี่ก็คือหนู และไอ้พวกชี้นี่ก็คืองู เฮ้เฮ้คนรู้จักฉายาซานฮก Snake Rat ไหมวะ งานศิลปะแบบทะลุ คนทั่วไป อุ้ยนี่มันงานศิลปะแบบใหม่เหรอ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ในสายตาเกมเมอร์ ไอเทมทะลุฉาก ไอเชี่ยนี่มัน bug นี่ว่ะทำไมไม่อัพ patch เลยวะเนี่ย คนขี่ม้า คนทั่วไป เขาขี่ม้าไปไหนอะแล้วทำไมต้องแต่งตัวแปลกๆ ในสายตาเกมเมอร์ พี่ชายคนนี้กำลังหาที่ขายของในดินแดนมัชชิมาอยู่ มึงเชื่อกู แสงสะท้อนที่แสบตา คนทั่วไป ใครมันจะมาเล่นกระจกอะไรแสบตา น่ารำคาญจริงพวกนี้เนี่ย เกมเมอร์ เฮ้ย ชิบหายละ มีคนกำลังส่องดูเราอยู่ กูต้องเต้นโชว์ด้วยไหมเนี่ย หรือต้องยิ้มเท่ๆบาดใจแล้วค่อยหลบ Fun fact สิ่งนี้เรียกว่า sniper glint เป็นการสะท้อนของแสงจากกระจกเลนส์ลำกล้อง ที่มาสะท้อนในองศาที่พอดี แล้วแสงนั้นก็จะมาโดนวัตถุหรือไม่ก็เข้าตา แต่ในชีวิตจริงมันไม่สะท้อนสว่างขนาดนั้น เพราะเลนส์กล้องมันเล็กเท่ากระป๋องน้ำ ในเกมหรือในภาพยนตร์เขาจะทำให้ทุกอย่างมันดูสว่าง และมองเห็นตำแหน่ง sniper ได้ง่ายๆ โอ้โห ช่องกูก็พอมีสาระนะเนี่ย แต่ว่าเวลาเล่นเกมทีไรเจอไอ้แสงพวกนี้ ผมบอกเลยว่า กูแสบตา